And who does Mama teach? The men and hen and pick, preparing her to marry whoever Papa picks. The daughter, the daughter,
เรื่องที่หนึ่ง แนวทางและสาขาต่างๆของปรัชญา เอส เอ็ม หนึ่งจุดสอง ความรู้ของมนุษย์ ได้จากการรับรู้ สัตว์ ซึ่งมีเครื่องมืออยู่ในกายนี้ แสดงให้เราเห็นว่าจิตของมัน แสดงว่าสามารถจดจำอะไรได้ และสามารถมีมโนภาพได้แล้ว ดังจะเห็นได้ว่าคนเราอาจเลี้ยงสัตว์ให้เชื่องและสอนมันได้ ทั้งสังเกตได้ว่าสัตว์มีมันสมองมากๆเช่นสุนัขอาจฝันได้ด้วย ขณะนี้จึงมีผู้กำลังศึกษาจิตวิทยาของสัตว์ Animal Psychology กันอยู่ เราจึงเห็นได้ว่าคู่คี่กันไปกับการวิวัฒน์ของพันธุ์สัตว์ ก็มีการวิวัฒน์ของสมองเกิดขึ้น และก็มีการวิวัฒน์ของจิตติดตามมา เมื่อถึงมนุษย์ลิงเราก็อาจกล่าวได้ว่าจิตมนุษย์ได้เกิดขึ้นแล้ว ด้วยเครื่องมือแห่งการเรียนรู้ คือความทรงจำกับมโนภาพในสมองที่ยิ่งใหญ่กว่าของสัตว์ใดๆสมัยแห่งปัญญา The Intellect ก็เริ่มขึ้น ในการหาอาหาร มนุษย์ได้ใช้มือเปล่าๆก่อน ต่อมาคงใช้ไม้กระบอง ในการต่อสู้กับสัตว์ใหญ่ แล้วเขาก็พบหินเหล็กไฟ การทำขวานหิน ทำให้เขาสามารถหาอาหารได้สะดวกได้ยิ่งขึ้น ความรู้ในการหาและทำไม้กระบองกับขวานหินเหล็กไฟหรือเครื่องมือหิน Stone Implements นี้ ปรากฏเฉพาะในมนุษย์วานร Apes เท่านั้น ไม่ปรากฏในสัตว์ใดๆเลย มันเป็นความรู้ในการใช้เครื่องมือนอกกาย ฉะนั้นจึงไม่ใช่สัญชาตญาณ instinct หากเป็นความรู้ชนิดที่พึงเรียกว่าปัญญา the intellect ความรู้อย่างใหม่นี้ไม่ได้อยู่ที่อวัยวะ หากอยู่ที่การทรงจำปัญญาได้เกิดขึ้นแล้วเป็นครั้งแรกในมนุษย์ปฐมกาล Primordial Man เป็นความรู้ในการใช้กระบองไม้และขวานหินเหล็กไฟอย่างหยาบๆอาจเป็นเครื่องมือนอกกายประเภทแรกที่สุดของโลก ครั้นแล้วในหมู่มนุษย์ ก็เกิดวิวัฒนาการแห่งปัญญา The Evolution of the Intellect ต่อไป ได้เกิดความรู้ในการเลี้ยงสัตว์ การกสิกรรม ศาสนา ปรัชญา แล้วก็ถึงวิทยาศาสตร์เรียงตามลำดับกันมา เราจึงว่าปัญญา หาได้เกิดขึ้นเองในจิตใจไม่ หากเกิดจากการเรียนรู้ในการรับรู้ขณะที่มนุษย์ฝ่าฟันอุปสรรคในการหาเลี้ยงชีวิต ไม่มีอุปสรรคปัญญาก็ไม่เกิด ไม่มีเหตุการณ์ทางความเป็นอยู่ของมนุษย์ปรัชญาก็ไม่เกิด ฉะนั้นในวิชาปรัชญาเราจึงจำต้องศึกษาเหตุแห่งการเกิดของมัน ด้วยประการฉะนี้ประวัติศาสตร์จึงเป็นสิ่งจำเป็น ต้องศึกษาในวิชาปรัชญา
And who does Mama teach? The men and hen and pick, preparing her To marry whoever Papa picks. The daughter, the daughter,
เรื่องที่หนึ่งแนวทางและสาขาต่างๆของปรัชญา เอส เอ็ม หนึ่งจุดสาม แนวทางที่แท้จริงของปรัชญา เมื่อปรัชญาเกิดจากต้นเหตุชนิด กล่าวคือเกิดจากเหตุแห่งความเป็นอยู่ของมนุษย์ ปรัชญาจึงมีอยู่มากมายหลายอย่างหลายสาขา และแต่ว่าสังคมพัฒนา develop ไปอย่างไร นักคิดหรือนักปรัชญา จึงไม่ใช่ผู้หลุดพ้นที่อาจมองเห็นความแท้จริงอันติมะ ultimate reality จริงๆได้ หากมีความฝักใฝ่ในภาวะความเป็นอยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง ความเป็นอยู่ของเขาหรือกลุ่มชนที่เขาร่วมชั้นอยู่ด้วยกำหนดหลักในการมองดูโลกให้แก่เขาที่เรียกกันว่าโลกทัศน์ world view โลกทัศน์นี้มีได้ต่างๆกันและเป็นไปอย่างที่เรียกว่าเป็นฝักเป็นฝ่าย ฉะนั้นปรัชญาสากลจึงหามีไม่ หากมีก็แต่ปรัชญาของคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ในสมัยนั้นสมัยนี้อันตรงกับภาวะความเป็นอยู่อย่างนั้นหรืออย่างนี้ คนเราสามัญ ย่อมมีโลกทัศน์หรือปรัชญาประจำตัวด้วยกันทุกคน และปรัชญาประจำตัวนี้ก็มีความตรงกันอยู่บ้าง หากเรามีความเป็นอยู่เหมือนกัน แต่ความตรงกันนี้สามัญชน ไม่ได้สำนึกถึง จึงมีนักคิดหรือนักปรัชญา ช่วยดึงเอาหลักอันเหมือนกันในชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอันตรงกับภาวะความเป็นอยู่เฉพาะสมัยนั้นออกมาวางไว้เป็นระบบปรัชญา System of Philosophy หาไม่แล้ว มันก็จะคงมีแฝงอยู่เป็นหลักคิด ideology ในหมู่คนหมู่หนึ่งณสมัยหนึ่งหนึ่งเท่านั้น จึงได้ความว่าปรัชญาระบบหนึ่งหนึ่ง ย่อมแทนโลกทัศน์ณสมัยใดสมัยหนึ่ง อันมีต้นเหตุมาจากภาวะความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้น มันไม่ใช่การค้นหาความแท้จริงอันติมะอย่างเดียวเท่านั้น หากเป็นการรวบรวมหลักคิดของคนเราในสมัยนั้นๆไว้เป็นระบบ เช่นในข้อที่ว่า โลกนี้เป็นอย่างไร ตัวคนเราเป็นอย่างไร เราเกี่ยวข้องอย่างไรกับโลก หรือถ้าจะตั้งเป็นปัญหา ก็จะตั้งไว้ได้ดังนี้ว่า โลกนี้ประกอบด้วยอะไร มีกำเนิดมาอย่างไร ตัวคนเรานี้ประกอบด้วยอะไร ตัวตน self หรือจิต spirit หรือ mind คืออะไร เรารู้โลกภายนอกได้อย่างไร และเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกอย่างไร ปัญหานี้เมื่อถึงตอนที่มนุษย์เรามาอยู่รวมกันเป็นรัฐะ ก็ให้ปัญหาเพิ่มเข้ามาอีกว่า คนเราเกี่ยวข้องกันอย่างไร จะทำอย่างไรคนเราจึงจะอยู่ด้วยกันได้ด้วยความสุขและความสงบ ปัญหาเหล่านี้แหละเมื่อเราตอบไป ก็จะเป็นการวางหลักความคิดของเราไว้เป็นระบบ อันประกอบด้วยเงื่อนงำที่เกี่ยวข้องกัน และนี่ก็คือโลกทัศน์ world view หรือปรัชญานั่นเอง โซเครติสว่า ปรัชญาคือความรักในความจริง ในเมื่อพวกกรีกถือว่าปรัชญาคือความรักในความรู้ นี่แสดงว่าแม้ความหมายของคำว่าปรัชญาเองก็เปลี่ยนไปตามกาลสมัย ในสมัยกลาง Middle Age ของยุโรปจากคศหนึ่งพันถึงคศหนึ่งพันหกร้อย ปรัชญาถูกเข้าใจว่าเป็นวิทยาการเปิดเผยความเป็นอยู่ของพระเป็นเจ้า ต่อมามันถูกเข้าใจว่าเป็นเครื่องมือทางปัญญา สำหรับค้นหาความแท้จริงอันติมา มตินี้คงตกค้างมาถึงสมัยปัจจุบัน เพราะจะมีนักปรัชญาที่เชื่อในปรัชญาสมัยโบราณอยู่มาก แม้สมัยกรีกอริสโตเติลก็เคยกล่าวไว้ว่า ปรัชญาคือวิชาว่าด้วยหลัก นักคิดสมัยใหม่เท่านั้น จึงจะเข้าใจได้อย่างถูกต้องว่า ปรัชญา philosophy คือระบบแห่งหลักคิดของมนุษย์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งณสมัยใดสมัยหนึ่ง และเปลี่ยนแปลงไปได้ตามความเป็นอยู่ของมนุษย์ตามกาลสมัยนั้นๆ
And who does Mama teach? The men and ten and pick, preparing her to marry whoever heart pick. The daughter, the daughter,
เรื่องที่หนึ่งแนวทางและสาขาต่างๆของปรัชญา เอส เอ็ม หนึ่งจุดหนึ่ง สาขาต่างๆของวิชาปรัชญา ในการค้นหาและให้คำตอบว่ามนุษย์เรามีหลักคิดอย่างไรนั้น เราก็พบว่ามีปัญหาใหญ่ๆที่ต้องตอบหลายประการด้วยกัน ปรัชญาที่มุ่งตอบปัญหาใดปัญหาหนึ่ง ก็ย่อมเป็นสาขาหนึ่งของปรัชญาโดยทั่วไป ปัญหาข้อแรกที่เรากล่าวถึงมาแล้วก็คือข้อที่ว่า ความรู้ของมนุษย์ ได้มาจากไหน ได้มาอย่างไร ความรู้คืออะไร ผิดถูกรู้ได้อย่างไร สัญชาตญาณคืออะไร วุฒิปัญญาคืออะไร ปัญญา มีวิวัฒนาการอย่างไรหรือไม่ ปัญหาข้อนี้ย่อมคืบไปถึงการศึกษาของมนุษย์ เราเรียกปรัชญาสาขานี้ว่าญาณวิทยา epistemology ปัญหาปรัชญาข้อนี้มีความสำคัญยิ่งแต่นักปรัชญามักละเลยไม่เคยให้คำตอบกัน ส่วนมากสาธยายปัญหาอื่นไปเลย ทั้งนี้โดยถือหลักญาณวิทยาเอาโดยอัตโนมัติว่า ความรู้ได้จากการคิดไปจากเหตุผล reasoning ข้อนี้ก็เข้าหลักการนั่งคิดอย่างที่กล่าวมาแล้ว ส่วนฝ่ายปฏิบัติการของญาณวิทยาคือการศึกษา education อันเป็นวิชาของนักคิดสมัยใหม่ในเวลานี้ ปัญหาข้อต่อไปคือที่ว่า ความแท้จริง reality มีธรรมชาติเป็นอย่างไร หรืออีกนัยยะหนึ่งสากลโลกของเรานี้ประกอบด้วยอะไร คำตอบอาจเป็นไปได้อย่างกว้างๆว่า ความแท้จริงคือสสาร matter หรือมิฉะนั้นก็ตอบว่าความแท้จริงคือจิต บางทีก็ว่าความแท้จริงมีทั้งสสารและจิต ในการนี้อาจถามต่อไปอีกได้ว่า ความแท้จริงนั้นมีอยู่อย่างไร มีอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่เกี่ยวข้องกัน ไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอยู่อย่างติดต่อเกี่ยวข้องกันและเปลี่ยนแปลง จิตเปลี่ยนแปลงหรือไม่ การพัฒนา development และการวิวัฒน์ evolution คืออะไร ในปัญหาเรื่องจิตปรัชญาส่วนนี้เลยกลายเป็นจิตวิทยา psychology ไป และในปัญหาเรื่องสสารปรัชญาส่วนนี้ก็กลายเป็นวิชาฟิสิกส์และเคมี chemistry หากพาดพิงถึงสสารที่เป็นชีวิต ปรัชญาสาขานี้ก็ครอบคลุมไปถึงวิชาชีววิทยาและธรณีวิทยา สาขาปรัชญาสาขานี้ คือการศึกษาธรรมชาติของสิ่งที่มีหรือความมีอยู่ existence เราจึงเรียกมันว่าภาวะวิทยา ontology ในภาวะวิทยาก็มีปัญหาย่อยแต่นักศาสนาน่าจะถือเป็นปัญหาใหญ่ติดตามเข้ามาว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ the divine มีจริงหรือไม่ เทพเจ้าหรือพระเป็นเจ้าพรหมเหล่านี้มีจริงหรือไม่ ถ้ามีจริงคนเราติดต่อเกี่ยวข้องกับพระองค์ได้อย่างไร นี่คือปรัชญาวิทยาศาสนา The Philosophy of Religion นั่นเอง ปัญหาข้อนี้ก็เลยครอบงำไปถึงปัญหาดังกล่าวมาแล้วด้วยว่า พระเป็นเจ้าทรงเกี่ยวข้องกับสสารและจิตอย่างไร และทรงเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหรือการวิวัฒน์ของสรรพสิ่งหรือของสังคมอย่างไรบ้าง ปัญหาข้อท้ายๆนี้ดูจะสำคัญยิ่งทีเดียวเพราะถูกใจนักศาสนาที่นับถือพระเป็นเจ้า ปรัชญาตรงนี้ถูกถือว่าเป็นการเปิดเผยด้วยเหตุผลให้เห็นความมีอยู่จริงๆของพระเป็นเจ้า จึงถือการเป็นสติปัญญาหรือวุฒิปัญญาอันยิ่งใหญ่ ปรัชญาซึ่งว่าด้วยความมีอยู่จึงมีชื่อเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่า metaphysics หรืออภิปรัชญา